ก็ไม่รู้จะไม่คิดว่าจีบไม่ติดมีแต่คนแซว มีแต่คนแซวก็แซวว่าเขาแบบว่าเขามีคนในหัวใจแล้วเราก็เลยเหมือนแบบเหมือนคนอกหักเลยท้อเลย หนูว่ามันก็ไม่ทิปนะเออหนูว่าไม่ค่อยทิปนะอุ้ย
ก็คือมีไปถามไถ่มาแล้วบ้าง
ก็มีคุยบ้างนิดหน่อยไม่แบบว่าแต่ว่าไม่ได้แบบเอิกกระเลิกไม่ได้ออกตัว ไม่ได้ว่าแบบว่าฉันชอบเธอนะเออ
แต่ไปบอกว่า ส่วนไหมคะ
ไม่ <laughs> ก็แค่มีแบบแซวกันนิดหน่อยใน direct นิดหน่อยค่ะ ไม่คือเราอะเคยเห็นเขานานมากแล้วตั้งแต่แบบ ตั้งแต่ยังไม่ได้ follow กันตั้งแต่ยังไม่ได้แบบพี่นิกกี้ชงอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็แบบเห็นเขาแหละแต่ว่าเราคิดว่าเขามีแฟนแล้วเราก็เลยแบบ ไม่ได้อะไรและตอนวันนั้นที่แบบพี่นิกกี้บอกว่า เอ้ยเนี่ยเบิ้ลโสดนะเราก็เลยตาวาวตาวาวว่าแบบหืม หรอ เออจะในลองสะกิดให้หน่อยสิไม่ใช่สเปคไม่ใช่สเปคเลยแต่ว่าเห็นแล้วก็เห็นแล้วตาวาวเห็นแล้วรู้สึกว่าอุ้ย
ไปเห็นอะไรเขามาถึงตาวาว
เออมันเห็นอะไร
ไม่รู้อะก็มันแบบ
พญานาค
เออมันสะดุดตาเขาเรียกว่าเป็นคนที่สะดุดตาเขาเป็นคนที่สะดุดตาเราอืม
ก็คือนิกกี้รู้ได้ว่าเราชอบเบิ้ล
เขาพูดสุ่มขึ้นมาเองแล้วมัน
ตัวถามทางแล้วเรามันตรงเราพอดี
เออ
ขึ้นมาแล้วก็ถูกเลยเหรอไอตัว secret เลยเหรอ
ถูก ใช่ได้ secret เลย
นิกกี้ช่วยอะไรบ้างก็คือ
ก็โทรหาเลยแต่ขอโทษทีเขาไม่รับเป็นได้แค่เพื่อนเป็นเพื่อนกันค่ะก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ตามหาหัวใจคนต่อไปละกันอุ๊ยก็อยู่ๆก็แบบมีแบบข่าวออกมาที่แบบว่าเราจะไปจีบเขาเราก็แบบว่าอุ๊ยเขาจะแล้วเขาจะคิดยังไงเราออกตัวแรงไปหรือเปล่าเฮ้ยเขาจะตกใจไหมเพราะว่าแบบว่าเฮ้ยผู้หญิงออกตัวแรงอะไรอย่างเงี้ยเขาเดี๋ยวเขาจะตกใจ เขาก็ไม่คุยกับเราเลย <laughs> เออก็ไม่ได้คุยไม่ได้คุยมีแต่ตอนที่ไม่สบายเขาก็มาคอมเมนต์ ว่าหายไวๆแค่นั้นเองก็แล้วก็ชื่นใจหายไข้เลยก็ตอนแรกก็ตั้งท่าไว้ตั้งท่าแค่ได้แค่ตั้งท่าเท่านั้นแหละยังไม่ทันได้สตาร์ทเลย โดนเบรกก่อนก็ หลายๆอย่างเบรก <laughs> ไม่รู้สึก fail ไหมก็ไม่ได้ fail ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวเราก็ใช้ชีวิตของเราต่อไปได้ รู้สึกยังไงหรอก็มันก็แบบตกใจนะแต่ตกใจตั้งแต่เป็นข่าวเนี่ยแหละก็เลยตกใจแล้วก็รู้สึกว่าอุ๊ย คือเราอะเหมือนแบบเหมือนแคร์เขาอะเหมือนคิดแทนเขาอะเออ
แต่ว่ากลัวเขา
เออเราก็แบบว่าอุ๊ยแล้วเขาจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่าเฮ้ยเขามีคนคุยของเขาอยู่หรือเปล่าหรือว่ามีอะไรอะไรอย่างเงี้ยอุ๊ยแต่ว่าข่าวเราคือออกไปแรงมากอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบอุ๊ยเป็นห่วงเขาเดี๋ยวเขาจะตกใจ
อ่ะตั้งแต่คุยตั้งแต่เป็นข่าวมาถึงวันนี้ยังไม่เคยเจอตัวจริงเลย
ยังไม่เคยเจอเลยค่ะ
อ่ะแล้วถ้าเจอจะเคอะเขินขึ้นมา
เป็นลม